สวัสดีครับ วันนี้มาสอนตั้งมาโครของ X42 SOLAKA นะครับ ของนับโวนะครับ ก็เผื่อใครเอาไป adapt ใช้ในเกมอื่นก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะทดสอบให้ดูใน PB แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่ PB แท้นะครับ เป็น PB เถื่อน เพราะว่า PB แท้เนี่ยเขาจะไม่ให้เล่นมาโครนะครับ โอเค ผมจะลองแค่ปืนเดียวให้ดูแล้วกัน เป็นปืนลูกซอง พวกปืนกลพวกอะไรเนี่ย ลองไปหาวิธีปรับตั้งกันดูนะครับ ก็ใช้วิธีการ adapt จากที่ผมสอนตั้งลูกซองนี่แหละ โอเค หน้าแรกเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ให้เรามาที่ตรงนี้ครับมาโครแล้วเดี๋ยวผมขอ reset ก่อน มันจะได้เหมือนกับนี่มาใหม่ๆ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย ก็มาที่มาโครครับ แล้วตรงนี้ถ้าเราไปกด record เลยมันจะกดไม่ได้นะครับ ให้เรากดคลิกขวาก่อน new macro group สมมติกรุ๊ปเนี่ยจะใช้กับอะไร สมมติผมจะเล่น PB ใช่ไหม ผมก็ตั้งไปกรุ๊ปเนี่ยของ PB โอเค กดเข้าไป แล้วเรากดคลิกขวาอีกทีหนึ่งแล้วกด add new macro ทีนี้ถ้าเราไปกดคลิกอีกทีหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะปิดนะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปมันจะเปิดมา เราจะเจอตัวมาโครของเรา เราก็กดตั้งชื่อไป ผมจะตั้งชื่อเป็นลูกซองแล้วกัน เผื่อใครกำลังสงสัยครับว่าทำไมผมถึงไม่ตั้งปืนกลกับสไนไปด้วยเลย จริงๆวิธีตั้งเนี่ยมันเหมือนกันแทบทุกเมาส์ครับ แค่เรารู้วิธีใช้ ตัวการตั้งเนี่ย แล้วก็สูตรการตั้งมันเหมือนกันหมดทุกโปรแกรมนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยก็กด record ก่อนนะครับ แล้วก็กดไป 3 1 โอเค insert event ครับ กดมาที่อันบนสุดนะครับ insert previous อันนี้ผมไม่แน่ใจผมออกเสียงถูกป่ะนะ กดอันนี้ไป แล้วก็อันเดิมนะครับ กด insert event แล้วมาที่ insert after นะครับ แล้วมาที่ 2 นี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็เหลือให้ขั้นตอนการตั้ง delay แล้วครับ delay ก็ จะตั้งตามผมก็ได้นะ แต่ผมแนะนำว่า delay เนี่ยอยากให้ลองตั้งกันเองดู เพราะว่า คอมแต่ละเครื่องมันตั้ง delay ช้าเร็วไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความแรงแล้วแต่เฮิร์ตของหน้าจอด้วย โอเค อันนี้คือเครื่องผมตั้งได้เท่านี้นะครับผม อันนี้เป็นสูตรที่ผมลองยิงดูแล้วก็โอเคดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ติ๊กเป็นตรงนี้นะครับ คือถามว่า3อันนี้คืออะไร ผมจะบอกว่าไอ้3อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะซื้อตัว X SOLAKA เนี่ยนะ3อันนี้คือจุดที่คุณต้องพิจารณาเลยว่า มันแย่ ผมบอกเลยว่ามันแย่ เพราะว่าผมซื้อมาผมยังแอบเสียดายเลยนะครับ ทีนี้3อันนี้คืออะไร3อันนี้ก็คือ ไอเนี้ยคือคลิก พอเรากดคลิกไปเนี่ย เรากดคลิกค้างไปเนี่ย มาโครจะทำงานต่อเนื่อง จนกว่าเราจะปล่อยเมาส์ พอเราปล่อยเมาส์ปุ๊บ มาโครก็จะหยุดทำงาน ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือพอเราคลิกไปปุ๊บ เราคลิกทีเดียวพอ มาโครจะทำงานไปอัตโนมัติเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดคลิกอีกครั้งหนึ่ง มาโครถึงจะหยุดทำงาน ตรงนี้คือตั้งเวลานะครับ ตรงนี้จะเหมือนกับอันนี้ก็คือ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการตั้งเวลาว่าสมมติผมอยากให้มาโครเนี่ยมันทำงานเป็นเวลา10วิ ผมก็กดติ๊กตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น10มันจะเป็น10วิ10วิหรือ millisecond เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วมันจะทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ โอเค ตรงนี้หน่วยเป็น millisecond นะครับ ก็ ลองไปคำนวณดูว่าถ้าอยากให้มันทำงานสัก10วิเนี่ยต้องตั้งกี่ millisec นะครับ โอเค แต่ว่าตรงนี้เราสนใจแค่ตรงนี้ก็พอเพราะว่าอันนี้คือมาโครลูกซองของเรา แล้วเราคลิกตรงนี้นะครับ จริงๆผมจะบอกว่ามันสามารถคลิกขวาออกได้นะ แต่ว่ามันกวนตีนเพราะว่าเวลาเรา apply ไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเด้งมาคืน ซึ่งน่ารำคาญมากเลย เซ็งมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เป็นบั๊กของไอ้ตัวเวอร์ชันนี้หรืออะไร ผมไม่แน่ใจนะ ไป
Okay, let's go.
โอเค เดี๋ยวขอยิงกำแพงให้ดูก่อนนะแล้วค่อยไปเดินยิงบอทนะฮะ เอ้ย เกือบลืม ยังไม่ได้ลากมาตั้งเลย ผมจะตั้งเป็นปุ่มนี้แล้วกันปุ่ม7ก็ ตั้งเป็นมาโครแล้วก็ shotgun ไป โอเค อันนี้ขอเปลี่ยน อันนี้ผมขอเปลี่ยนอันนี้ก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวกับมาโครนะครับ อันนี้แค่ผมตั้งเอา Rapid Fire ไว้ที่ปุ่มนี้เฉย โอเค มาแล้ว เราลองยิงดู อย่างที่บอกนะครับ มันต้องกดค้างอย่างเดียวนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าถามผมนะ ผมจะถนัดกดเป็นจังหวะมากกว่า แต่ว่าถ้าเรากดเป็นจังหวะเนี่ย มันจะยิงวืดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เพราะว่าเราไปติ๊กให้มันเป็นกดค้างไว้ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันติ๊กออกไม่ได้ คือน่ารำคาญมาก โอเค เดี๋ยวไปลองเดินยิงบอทให้ดูเลย
Double kill. Triple kill.
อ่ะ
Chain killer.
เมื่อกี้มันค้างอะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันค้างไปแป๊บหนึ่งนะ ผมเลยหยุด
Chain killer. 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 Chain killer.
กระสุนหมดแล้วเหรอ เหลือ6นัด
Chain killer. Chain killer. Headshot. Chain headshot.
โอเค ประมาณนี้ แค่นี้แหละอ่ะ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดจะไปลองตั้ง สมมติว่าคุณจะตั้งมาโคร snipe กับปืนกลเนี่ย ก็เหมือนเดิมเลย คือคลิกขวาแล้วก็ อันนี้ไป คลิกขวาที่ตรงนี้นะ แล้วก็ add new macro เข้าไป อ้าว อันนี้ผมกดผิดนะ เนี่ย คลิกขวาแล้วก็ Add new macro หาให้มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันก็จะดีนะครับ เวลาเลือกมันจะได้ง่ายเนาะก็วิธีตั้งอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดคุณจะตั้งปืนกลคุณไม่ต้องไปกด record แล้วกดคลิกนะ คุณกด insert event ได้เลย แต่ว่าถ้าจะเล่นตั้ง snipe ก็เหมือนเดิมครับ กด record ก่อน 3 1 แล้วค่อยไป insert event เป็น left click right click อีกที ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะตั้งเลยนะครับ หรือว่าจะตั้งเป็นแบบอื่นก็ได้นะ จะตั้งเป็น อย่างอื่นก็ได้ อาจจะตั้งเป็น พิมพ์รหัสผ่านเนี่ยพิมพ์รหัสผ่าน Facebook แบบ ขี้เกียจพิมพ์รหัสผ่านเพจบ่อยๆก็คลิกปุ่มเดียวพิมพ์รหัสให้เลยอะไรก็ได้แล้วแต่คนนะครับโอเค ก็ตามนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ